สำหรับใครที่อยากเป็น main center ในเกม Slam Dunk หรืออยากเก่งขึ้น วันนี้ผมจะมาแชร์ 5 เทคนิคหลักนะครับผมในการเล่นเซนเตอร์ยังไง ให้เพื่อนร่วมทีมรัก ไม่เสีย rank และไม่โดน report นะครับผม มาชมกันเลยครับผม 5 เทคนิคนั้นมีอะไรบ้าง เทคนิคที่1นะครับผม rebound และ box out ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับผมว่าเซนเตอร์ที่ดีเนี่ยต้อง rebound ได้ดีนะครับผมแล้วการ rebound ที่ดีเนี่ยต้องตามมาด้วยการ box out นะฮะ ปัจจุบันเนี่ยในสังคมเกม Slam Dunk เนี่ยผมเห็นไม่ค่อยกดคนไม่ค่อยชอบกดการ box out กันเลยนะครับผม ถ้าเขาเล่นเซนเตอร์หนาๆนะเขาไม่ค่อยกด box out กันครับผมซึ่งการ box out เนี่ยมันดียังไงนะครับมันเป็นการดันศัตรูออกไปจากพื้นที่ rebound นะครับผมทำให้เราเนี่ยได้ position ในตำแหน่งการ rebound ที่ดีกว่านะครับผมเพราะงั้นการ box out เนี่ยสำคัญครับผมเซนเตอร์ที่ดีเนี่ยควรจะกด box out ทุกครั้งนะครับผมเวลาที่มีการ rebound แต่ว่าผมขอรวมกับซากุระงิในที่นี้นะผมว่าเป็นเซนเตอร์ซากุเนี่ยไม่ควรไป box out นะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยมีค่าพลังที่ต่ำครับมีตัวที่บางครับผมเขาควรวิ่งไป rebound มากกว่านะครับผมผมรวมถึงพวกเซนเตอร์ที่บางๆนะครับผม พวกเซนเตอร์บางๆเนี่ยไปเบียด box out สู้กับเขาไม่ได้นะครับก็พยายามอย่าไปเบียดดีกว่านะครับผมและในเกม Slam Dunk Mobile เนี่ยก็ยังมี rule ที่เพิ่มในการ box out ชนะ แล้วก็ rebound ได้ดีด้วยนะครับผม ก็ อย่างที่อาคางิเคยสอนซากุไปนะผมว่าตำแหน่งที่ดีกว่าเนี่ยก็จะ rebound ได้ดีกว่านะครับผม แล้วก็ผู้ที่ rebound ได้เนี่ยจะเป็นคนคุมเกมนะครับผม อย่าลืมกันล่ะ ต่อมานะผมเทคนิคที่2ครับผมการบล็อกครับผมเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่เซนเตอร์ทุกคนรู้อยู่แล้วนะผมหน้าที่ของเซนเตอร์ก็คืออะไรบล็อกใต้แป้นใช่ไหมครับ ใช่ครับผม เราควรจะศึกษาวิธีการบล็อกตัวต่างๆนะครับผมในตัวไหนที่เราบล็อกไม่เป็นเนี่ยเราก็ควรไปดูคลิปการบล็อกนะครับผมมีเต็มใน YouTube เลยนะศึกษาการบล็อกเรื่อยๆครับผม ในที่นี้ก็จะสั่งสมประสบการณ์นะ ก็ประสบการณ์ก็มีส่วนครับผมเล่นเรื่อยๆเล่นบ่อยๆตัวนี้ควรบล็อกอย่างนี้ตัวนี้ควรบล็อกยังไงครับผมควรศึกษาการบล็อก ให้ดีนะครับผม อันนี้สำคัญมากเลยนะครับผมควรศึกษา รู้เขารู้เรารบ100 ครั้ง ชนะ100 ครั้ง ต่อมานะผมเทคนิคที่3นะผม position การยืนตำแหน่งนั่นเองนะครับผมเซนเตอร์ที่ดีเนี่ยควรรู้ว่าเวลาเราเจอตัวนี้แล้วควรยืนตรงไหนนะครับผมไม่ใช่ว่าคุณเจอลิงแล้วคุณยืนแบบออกห่างมาซะแบบออกห่างมาเยอะเกินนะครับผมก็ตบไม่ได้นะเจอฟุคุดะอยู่ใต้แป้นเกินก็ตบไม่ได้นะครับผมควรรู้นะครับผมว่าตัวไหนควรยืนตรงไหนนะครับผม position นี่สำคัญมากนะครับผม เวลา jump ball มานู่นนี่นั่นควรไปยืนตรงไหนครับแต่ส่วนใหญ่ก็ยืนใต้แป้นอยู่แล้วใช่ไหมแต่บางทีคุณอาจจะเจอ comp ที่เป็นซากุเรงอิโรนนะครับผมคุณจะยืนใต้แป้นอย่างเดียวไม่ได้นะหรือโทโอรุ โอดะอะไรพวกนี้นะผมถ้าแบบโอดะเป็นเซนเตอร์เนี่ยเซนเตอร์ที่เราประกบไม่ได้ยืนใต้แป้นกับเราเนี่ยเขาสามารถทำแต้มได้เนี่ย แล้วก็ควรออกไปยืนประกบหรือเพื่อนเรายืนซ้อนนู่นนี่นั่นนะครับผมอันนี้แล้วแต่ comp ที่คุณเล่นและคุณเจอนะ ก็ควรศึกษา position ดีๆควรยืนดีๆไม่ใช่ยืนใต้แป้นตลอดแข็งทื่อเป็นไม้นะครับผมอันนี้ก็ไม่เอานะฮะก็ นั่นแหละครับ position สำคัญนะครับผมควรศึกษาให้ดีนะฮะเทคนิคที่4นะฮะการ draft ตัวนะฮะ ก็ เซนเตอร์ที่ดีเนี่ยควรเลือกตัวที่ให้เข้ากับสถานการณ์ทีมตอนนั้นนะครับผมสมมติว่าทีมตอนนั้นเนี่ยต้องการตัว rebound แล้วก็ควรจะหยิบตัว rebound ต้องการตัวบล็อกก็หยิบตัวบล็อกมานะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ comp ของพี่ๆน้องๆที่เล่นกันแต่ละคนนะผมว่าเล่น comp อะไรกัน แต่การ draft ตัวเนี่ยสำคัญมากนะครับผมไม่ว่าคุณจะเล่นตำแหน่งเซนเตอร์หรือตำแหน่งอื่นก็ตามนะคุณควรเลือกตัวที่ เข้ากับ comp counter ฝั่งตรงข้ามอันนี้คือปัจจัยสำคัญที่คุณในการเลือกตัวในการ pick มาเล่นนะ เซนเตอร์ที่ดีก็ควรเล่นเป็นหลายตัวนะครับผมเพราะว่าอาจจะโดนฝั่งตรงข้ามตัดได้นู่นนี่นั่นถ้าคุณเป็น main ตัวเดียวเนี่ย ถ้าฝั่งตรงข้ามแย่งไปแล้วคุณจะเล่นตัวอะไรก็ไม่มีแล้วใช่ปะก็ตามนั้นครับผม เทคนิคสุดท้ายนะครับผมอันนี้สำคัญมากเลยนะเป็นเทคนิคที่สำคัญที่สุดนะครับผม mindset กระบวนการความคิดนะครับผมทัศนคติอะไรพวกนี้นะครับผมคุณเล่นเซนเตอร์ใช่ไหมบางทีคุณต้องเจอแบบ ตัวทำแต้มแบบกากแบบ คนเล่นแบบไม่ได้ดั่งใจนู่นนี่นู่นก็อย่าเพิ่งโยนเกมนะครับผมอาจารย์อาไซเคยบอกไว้ว่าตราบใดที่ยังไม่ถึงวินาทีสุดท้ายก็เท่ากับว่าเรายังไม่ได้แพ้นะครับผมอย่ายอมแพ้นะถ้าเรายอมแพ้ตั้งแต่วินาทีนั้นก็เท่ากับเราแพ้ไปแล้วนะครับผม ผมเห็นเซนเตอร์หลายคนเนี่ยชอบงองแงนู่นนี่นั่นโยนเกมนะครับผมจริงๆแล้วผมเองก็เคยเป็นมาก่อนนะครับผมก็ทำใจนะฮะเวลาเจอทีมอย่างนี้คือมันเลือกไม่ได้จริงๆนะครับผมเวลาเรากดมาเนี่ย ถ้าคุณเล่นโซโล่อ่ะมันเลือกไม่ได้จริงๆครับผมแต่ก็ อย่าโยนดีกว่านะครับผมก็กดยอมแพ้เขาไม่ยอมนู่นนี่นั่นก็ อย่าโยนนะครับผม บอกแค่นั้นแหละ เพราะว่าคุณโยนอีกคนนึงเล่นกากแต่ยังเหลืออีกคนนึง นั้นเขาอาจจะตั้งใจเล่นสุดๆเพราะว่าจะอยากได้ดาวนี้สุดๆนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ผมอยากจะบอก เพราะว่าคนคนนั้น มันคือผมยังไงล่ะ จริงๆผมก็เข้าใจนะไอ้พวกเซนเตอร์โยนเกมเนี่ยผมก็เคยเป็นจริงๆนะแบบมันเราเป็นเซนเตอร์ใช่ไหมเราก็ทำแต้มไม่ได้ได้แค่บล็อกกับ rebound ถึงเราบล็อกกับ rebound ไปแม่งก็ทำแต้มให้กูไม่ได้เราจะเล่นเซนเตอร์ไปเพื่ออะไรกันเราจะทำไปทำไมกันนะทำไมเราไม่ไปออกไปชูต3แต้มกันนะผมก็เคยเป็นแล้วผมก็เข้าใจนะครับผมว่าจริงๆแล้วเรื่องของอารมณ์เนี่ยมันห้ามกันไม่ได้ผมขอแนะนำเทคนิคการ เลิกหัวร้อนนะครับผมก็คือเลิกเล่นนะครับผมก็หัวร้อนก็เลิกเล่นเพราะตาต่อไปเนี่ยถ้าคุณเจออีกอ่ะคุณจะหัวร้อนหนักกว่าเดิมอีกแล้วมันก็จะเสียดาวเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นวงจรอุบาทสุดท้ายคุณจะลบเกมทิ้งแล้วไม่กลับมาเล่นอีกเลยถ้าคุณเติมไปเป็นหมื่นแล้วอ่ะอะไรอย่างนี้นะพันนี้นี่ก็คือเลิกเล่นไปก่อนนะพักก่อน พอแบบอารมณ์ดีหายหัวร้อนก็อยากเล่นก็กลับมาเล่นครับผมแต่หัวร้อนก็อย่าเล่นนะ จริงๆนะเพราะผมเจอผมเวลาผมเล่นแบบ PG อย่างเงี้ยผมเจอบ่อยมากเซนเตอร์แบบ โยนเกมอ่ะแบบไม่เล่นแต่ผมเป็น PG แบบผมก็ทำแต้มยากไงแต่คนทำแต้มมันก็ทำแต้มกากเซนเตอร์มันทำอะไรไม่ได้ก็งองแงแล้วก็ไปชู3แต้มฟิวอย่างนี้นะครับผมก็ หวังว่าเทคนิค5เทคนิคที่ผมพูดไปเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคุณนะฮะก็ เล่นเกมให้สนุกนะครับผมพอเล่นแล้วไม่สนุกเนี่ยก็พักก่อนนะฮะ ตอนนี้นะผมหวังว่าสังคมในเกม Slam Dunk จะดีขึ้นนะผมเผื่อคนจะกลับมาเล่นกันเยอะขึ้นนะเพราะว่าเพื่อนผมก็เลิกเล่นกันหมดแล้วผมก็เหลือผมคนเดียวแล้วตอนนี้ ขอให้คุณเล่น center ได้เก่งขึ้นนะเอาเทคนิคที่ผมให้ไปเนี่ยมีประโยชน์มากขึ้น กับสังคมเกมกับ center กับพวกคุณทุกคนหวังว่ามันจะมีประโยชน์นะครับผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผมถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ หรือยังไงก็มีตรงไหนผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์กันไม่ได้นะผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ